คุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าช่วงนี้จริงๆหลายๆจังหวัดเขาอาจจะมีการจัดงานบุญงานประเพณีกันอย่างงานบุญบั้งไฟก็หลายพื้นที่เลยงานบุญก็อยากให้มีเรื่องราวดีๆมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะหรือความสนุกสนานแต่สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือเหตุการณ์อย่างในคลิปที่จะนำมาเสนอเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าทำไมไปงานบุญแต่ว่าหัวร้อนเจอกันต้องมาตีกันแบบนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ต่างคนต่างจะมางานบุญก็ไม่น่าจะต้องมาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันแบบนี้นะคะย้ำเตือนนะคุณผู้ชมเราไม่สนับสนุนเรื่องของการใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำผิดตามกฎหมายนะคะซึ่งคลิปนี้ค่ะถูกโพสต์โดยผู้ใช้
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ที่เขาเหมือนขับรถน่าจะขับรถมานะแล้วมาเจอเหตุการณ์คนกำลังต่อยกันอยู่ต่อหน้าพอดีอ่ะก็เลยเก็บคลิปนี้ไว้นะคะแหมทั้งมีกลุ่มวัยรุ่นมีทั้งชายวัยกลางคนนะอยู่ในพื้นที่บ้านตูมหวานตำบลโพนงามอำเภอคำชะอีที่มีการจัดงานบุญบั้งไฟโอ้โหไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรอะแต่ซัดกันขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งด้วยอันนี้ก็ดุเดือดไม่แพ้กันถึงแม้ว่าจะไม่มีอาวุธแต่ว่าทั้งหมัดทั้งแข้งโอ้โหมาครบนี่
อื้อฮือ
กระโดดเข้าใส่กันแบบนี้เลยค่ะใครล้มเนี่ยไม่ได้เลยนะถือว่าพลาดเพราะว่าถ้าล้มปุ๊บเขาเรียกว่าถูกกินโต๊ะ
ค่ะ โอ๊ย
โดนลุมสกรรมทันทีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานบุญบั้งไฟอีกแล้วที่บ้านบากนะคะตำบลคำบกอำเภอคำชะอีเหมือนกันผู้สื่อข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี ของเราก็รายงานว่าพฤติกรรมการก่อปัญหาของวัยรุ่นที่ทะเลาะกันแบบนี้ในงานบุญเกิดเป็นประจำเลยค่ะก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจท้องที่ก็พบว่าทั้งสองเหตุการณ์ไม่ได้มีผู้บาดเจ็บแจ้งความเอาผิดไว้แต่ว่าคนแบบนี้มันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่จะไปร่วมงานอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็อยากไปทำบุญอยากจะรับสิ่งดีๆไม่ได้อยากจะไปเห็นความเดือดร้อนแบบนี้หรือบางทีเผลอๆเป็นลูกหลงโดนลูกหลงไปด้วยด้วยซ้ำ
จริงอันนี้น่ากลัวมาก เพราะว่าก็มีหลายครั้งที่เรานำเสนอข่าวลักษณะแบบนี้ที่คนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลย ต้องมาเจ็บตัวนะคะ
อืม
เพราะความคึกคะนองนี่แหละ อ้าว ก็ไม่ว่าจะมีเรื่องราวรายการอย่าใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหานะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ